สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มา ไถนากันนะครับ อย่าง สาหัสเลย <laughs> นี่นะ เดี๋ยว ผลัดกันไถกับพ่อนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือหญ้านะครับ ก็ใช้ คันไถ ตัว เดียวนะครับคานเดียวนะครับ ลงฝั่งนี้นะ <coughs> เหนื่อยมาก มาถ่ายให้ชมกันครับ ตรงนี้คือได้นิดหนึ่งแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจมร่มหนึ่งไงเอารถ ไปขึ้นไปแก้นิดนึงนะครับ แล้วก็เลยมาลองลงฝั่งเนี้ยฝั่งนี้มันไถง่ายอยู่ แต่ฝั่งเนี้ยหญ้าเยอะนะครับ ผมเอาเครื่อง ตัดหญ้านะครับ มาช่วย สับหญ้าเพิ่มนะครับ สุดยอดนะครับ อย่างเหนื่อยเลย โอเค เดี๋ยวไป ตัดหญ้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ เพราะว่ามันจะติดนะติดละหญ้าติดนะครับ ขนาดแปลงอย่างนี้ละ แปลงตัวคันไถแล้วยัง ติดอยู่นะครับ ว่าจะไปติดใบมีดใบ เคียวเกลียวข้าวครับให้มัน เวลาหญ้ามันขึ้นมาจะให้มันตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเข้าไปติดอยู่มันไม่ขาดทีนี้มันก็สะสมมันก็ไปไม่ได้ โอเค เนี่ยดูเหงื่อนะครับ ไม่สนุก นะครับ ช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ ก็อย่างนี้แหละ ทำได้ทุกอย่าง สาหัสมากวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อน ตอนนี้ก็ตัด ไปได้ พอประมาณนะครับเอาแค่ไถวันนี้ก่อนน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ไถติดๆนะครับ ตอนนี้ก็ หอบ คือโดยปกตินา ประมาณเนี้ย จะน่าจะประมาณ2 ชั่วโมง น่าจะเสร็จนะครับ 2-3 ชั่วโมง ก็เสร็จนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับได้แค่ประมาณนี้แหละ อาจจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ตอนนี้คือ เหงื่อแตก มานั่งพักนะครับก็ไปตัดหญ้า รอบๆนะครับ ตอนนี้พ่อก็ยังไถอยู่นะครับ ก็ ไถติดนะครับ เดี๋ยวต้องไป น่าจะต้องไปแปลงตัวคันไถเพิ่มนะครับ ให้มัน ตัดหญ้า พอหญ้ามันติดก็คือให้มันเฉือนตัดหญ้าไปเลยนะครับ เป็นเหมือนใบมีดนะครับ ตอนนี้พอหญ้ามาติดปุ๊บมันกลายเป็นว่าพอติดสะสมเยอะๆมันก็เป็นการลากนะครับ ลากสะสมไปมันก็หนักมันก็ไปไม่ไหวนะครับ ก็แก้ขัดไปโดยการเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้านะครับ รถใหญ่ไม่ลงให้นะครับ โดยปกติรถใหญ่เขาจะไถให้นะครับ แต่ว่า ปีนี้ นาตรงนี้นะครับ หญ้าเยอะนะครับ รถใหญ่ สู้ไม่ไหวนะครับ รถไถใหญ่สู้ไม่ไหว ก็ต้องไถ รถเล็กนะครับ ไถเองแล้วก็ใช้ คันไถที่เป็นคันไถเดี่ยวด้วยนะครับ โดยปกติรถไถเล็กจะใช้เป็น2คันไถนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้แค่ ตัวคันไถเดียวยังไปเกือบไม่รอดนะครับ ทีนี้พอไถเราไถเสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะให้รถใหญ่มาปั่นให้ละเอียดนะครับเราจะไม่ได้คลาดเองนะครับที่รถใหญ่มันก็จะไปได้มันไม่ติดเนาะแค่ปั่นนะครับ แต่ว่าถ้าไถมันตึงมันเพราะมันยากนะครับ มันก็จะติด ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วนะครับ 5 โมงเย็น ตัดจนน้ำมัน เครื่องตัดหญ้าหมดไป1ถังแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชม โอ้ย ใกล้ๆ ตรงนี้เป็นนาที่อยู่ ข้าง แปลงผักยายนะครับ แล้วก็อยู่ข้าง ตัวบ่อปลาของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง ก็ ยายก็มาทำความสะอาดแปลงนะครับ แปลงเนี่ย ก็เย็นแล้วกลับหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไปหาทำ กับข้าวหุงข้าวอะไรนะ ก็แปลงผักกำลังสวยนะครับ ดู มีกะเพรา มีโหระพานะครับ นี่นะพอเราไถอย่างเงี้ยไม่ต้องสวยมากก็ได้ไถแค่ให้มันกลับหญ้ากลับดิน เอาหญ้าลงนะครับแล้วก็เอาดินขึ้นมาข้างบนทีนี้ ไอตัวรถไถใหญ่ไอตัวปั่นใบปั่นของเขาก็จะลงมาปั่นให้ได้นะครับ ก็พวกหญ้าพวกดินนี้เดี๋ยวมันก็จะละเอียดเลยนะครับ อย่างตัวคลิปก่อนนั้นนะครับที่ไปหว่านข้าวนะครับ ตัวนั้นก็จะปั่นเลยนะครับ เพราะว่านาตัวนั้น ไถทิ้งไว้แล้วตอนก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ทีนี้ก็มาปั่นเลย แต่ว่าตอนนั้นใช้รถไถใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงนั้นยังไม่มีฝนยังไม่มีหญ้านะครับก็เลยไถได้ เละตุ่มไป เอา นะครับ <laughs> เจ็บขั้นเทพ <laughs> เดี๋ยวจะนอนระบม ว่าตัดหญ้าก็จะไถ ง่ายหน่อยไม่ค่อยติดนี่มันจะติดละ ไปได้ พอตัดก็จะโอเคหน่อย ถ้าไม่ตัดนี่จบเลย สู้ไม่ถอยนอนไม่ตื่นแล้วทีเนี้ย <laughs> ระบม ติดแล้วนะติดแล้ว <laughs> แกะก่อนนะ โอเคถ่ายให้ดู พอประมาณ ผมก็เหนื่อยแล้วกลับแล้วแหละ <laughs> ไปต่อพรุ่งนี้มั้ง เดี๋ยวไปแปลง คันไถอย่างที่บอกก่อนนะเดี๋ยวถ่ายให้ชม ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเจอตรงเนี้ย หญ้า เป็นเถาวัลย์เลยนะครับ <laughs> ถ้ามันน่าจะเป็นคิวตรงพรุ่งนี้แหละตรงเนี้ยอย่างที่บอกหญ้าเป็นเถาวัลย์เลย ยาวนะครับยาวเป็นเม็ดเลย นะมันติดแล้ว แปลงนี้คาดว่าจะไถ3 วัน <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวแปลงคันไถดูเอาจะ work หรือเปล่านะครับ ใส่ใบมีดเลยให้มันเฉือนหญ้าเลยนะครับ โอเคครับก็ ถ่ายชมประมาณนี้นะครับความลำบากของเกษตรกรนะครับ ชาวนานะครับช่างซ่อมทำเกษตรนี่ค่าปุ๋ยเป็นพันละ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับก็ทำไป นะครับ ก็อาจจะได้ทุนบางทีก็ขาดทุน นะครับ นี่นะ ก็ตาเขาจะทำเนาะ <laughs> <laughs> มีนาก็ต้องทำนา ไอ้ตัวนาตัวเนี้ยแผนผมคือ ทำนาแหละเดี๋ยวผมปล่อยปลา สัก 4-5 พันตัว นะ ก็มันก็ช่วยๆกัน ไอ้ปลากิน อะไรนะปลากินใบข้าวนะครับ ปลากินเม็ดข้าวปลาช่วยตกแต่ง เขาเรียกว่าอะไร กอข้าวนะครับให้ข้าวมัน ไม่รกทีนี้มันก็จะโตสวย ได้ปุ๋ยขี้ปลาได้อะไรด้วยเนาะ แล้วก็ปกติน้ำในสระไอในนาตัวนี้เป็นน้ำที่มาจาก บ่อปลาอยู่แล้วนะครับเป็นน้ำล้นมาจากบ่อปลา ดินไอ้น้ำมันก็จะดำๆมีปุ๋ยอยู่นะครับผมกะว่าไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะเนี่ยอาจจะใส่แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ ปล่อยปลานะครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปละ